มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมแอปเปิลที่บ้านสวนใน Italy นะคะ บ้านสวนเราก็จะปลูกไว้ประมาณ 2-3 ต้นค่ะ คนที่นี่เขาก็จะปลูกเหมือน เมืองไทยเราปลูกมะม่วงหรือว่ามะยมทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่มีคนกิน คือในพื้นที่ที่นี่ก็คือว่าจะขึ้นง่ายแล้วก็มีลูกง่ายอย่างนี้นะคะ นี่เขาก็จะไปซื้อแอปเปิลที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมากินกันค่ะ เขาก็ไม่กินที่เขาปลูกนะคะ ก็มีแต่พี่ไทยเนี่ยแหละค่ะ บ้าเก็บอยู่คนเดียวนะคะ แดดร้อนยังไงนะคะ ก็มาเก็บ น้ำก็จะออกมากินวันละ 2-3 ลูกนะคะ เสียดายมากเลย เอาไปดองก็แล้ว เอาไปทำแยมก็แล้ว เอาไปทำอะไรก็แล้ว มันก็ยังเยอะอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่ามีแต่น้ำเก็บกินอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นเขาก็ไม่สนใจเลย เสียดายมากๆเลย ขนาดนกบางครั้งนกก็ยังไม่กินเลยค่ะทุกคน เพราะว่านกก็กินจนเบื่อ เขาก็จะปลูกทิ้งไว้ตามในสวนหรือว่าในพื้นที่ว่างๆนะคะ บางสวนองุ่นอย่างเงี้ยก็จะมีต้นแอปเปิลปลูกทิ้งไว้ ก็ไม่มีคนกินเหมือนกันค่ะทุกคนเขาปลูกทิ้งไว้ โอ้ยเรานี่เสียดายเสียดายก็กินอยู่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะพี่ไทย ก็พาทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนเสียดายมากๆเลย คนที่นี่เขาก็ไปซื้อกิน ซึ่งแบบว่าผ่านการฉีดยาเยอะแยะที่นี่ปลอดสารก็ไม่กินกันลูกใหญ่ๆทั้งนั้น